สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ procreate ซึ่ง EP นี้นะคะ EP ที่ 3 เราจะมาสอนการเพิ่มและลบ layer กันค่ะ ซึ่ง layer หรือหน้ากระดาษเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นช่องสี่เหลี่ยม 2 ช่องซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะ ให้เรากดขึ้นไป ตรงนี้ layer นะคะ สามารถกดเพิ่มได้ที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยค่ะ และถ้าจะลบให้เพื่อนๆนะคะ กด ลากไปทางฝั่งขวาค่ะ และกดคำว่าลบแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราจะลบ layer 1 layer มันจะไม่ลบนะคะ เพราะว่ามันต้องมี base เนาะ layer สำคัญ วันนี้ layer สำคัญยังไง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันค่ะ ซึ่ง layer เนี่ย ถ้าหาก เราทำการวาดรูปลงไปสักรูปหนึ่งอย่างเช่นเราวาดรูปเป็นรูปหัวใจนะคะ แบบนี้ ซึ่งอย่างเช่นเราวาดรูปเป็นรูปหัวใจนะคะ แบบนี้ขออนุญาตเติมสีนิดนึงเนาะหัวใจก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะคะ <laughs> และถ้าเราอยากวาดรูปปีกลงไปด้วยขออนุญาตเป็นปีกสีชมพูเนาะเพื่อนๆจะได้มองเห็นกันทั่วหน้า เราวาดปีกลงไปแบบนี้สีชมพู นี่แล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าสีปีกมันทับกับสีหัวใจอยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เวลาเราอยากลบสีปีกออก แล้วเราทำการลบเนี่ย มันจะลบหัวใจของเราออกไปแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเลยมี layer ขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตวาดหัวใจใหม่ละกันเนาะ คราวนี้เราจะทำการวาดรูปหัวใจใน layer ที่ 1 แบบนี้นะคะ วาดแล้วลงสี ต่อมาให้เพื่อนๆทำการสร้าง layer บวกเพิ่ม layer เป็น layer ที่ 2 คราวนี้ เราจะวาดปีกใส่ที่ layer ที่2นะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวาดให้สีปีกทับสีหัวใจ คราวนี้พอ layer มันแยกกัน เวลาเพื่อนๆอยากลบสี ไม่ว่าจะเป็นสีหัวใจหรือสีปีกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลบไป เพื่อนๆจะสังเกตว่าคราวนี้ สีของปีก สีของหัวใจจะไม่ถูกลบไปเหมือนสีของปีกเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ เพราะว่าเราทำการแยก layer ไว้ ถ้าเราจะลบปีกให้เราไปลบที่ layer ที่ 2 หรือถ้าเราจะลบที่หัวใจให้เราไปลบที่ layer ที่ 1 คราวนี้รูปของ คราวนี้สีของรูปอื่นๆก็จะไม่ถูกลบไปแล้วค่ะ อันนี้คือความสำคัญของ layer ใน procreate ส่วนวันนี้การแนะนำ layer ของเราก็จบเพียงเท่านี้ EP หน้าเราจะแนะนำเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ